อืมแต่นอนดิแต่นอนดิ ว้านั่งหลับแล้วหลับกลางอากาศหลับกลางอากาศ หลับกลางอากาศ อืม
ไปไปห้อง
อืม หลับแล้ว หลับแล้วบ่ไหวแล้วว้า
โอ้ยร่วงร่วงร่วง
วไหวแล้วว่าไหวแล้ว น้ำตาพี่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  หยด ปก เฮ้ยอยากนอนดิ นอนดิ งกหงิก งกหงิก
ต่ำต่ำใส่ขึ้นไป ไม่หัวเดียว มันกระล่าเลย เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นอย่างไม่ไม่อยากกระล่า
อืม